ตำบลเนินสว่างเป็นชุดที่สองนะครับก็เป็นการจำลองนะครับสถานการณ์นะครับผู้ที่ติดยานะครับแล้วก็คุ้มคลั่งนะครับก็เดี๋ยวจะรับชมนะครับได้ณบัดนี้ครับ
เออ ไม่รู้ยังไง ทำอะไรก็ไม่เคยได้เงินทองก็ไม่มี ทำนาก็ไม่ได้ข้าวข้าวก็ราคาถูกมันเป็นอะไรกันนักหนา
ใจเย็นครับใจเย็นครับพี่ครับพอดี
ลงทุนอะไรก็ไม่เรื่องเลย
พอดีผมเป็น ผู้ใหญ่บ้านพอดีท่านท่านมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
คือผมทำอะไรก็ไม่เคยได้ดี
อ๋อใจเย็นครับพอดีผมก็ไม่อยากเข้าใกล้พี่สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าสถานการณ์ที่ดูแล้วมันจะเกิดความยากของท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับก็เลยเดี๋ยวต้องนะครับท่านต้องการอะไรนะครับต้องการราคาข้าวเหรอครับ
ให้ช่วยเหลืออะไรมั่งครับผมไม่ช่วยอะไรเลย
อ๋อ นะครับไม่ใช่ว่าท่านท่านเมามาหรือเปล่าครับเนี่ย
ก็พอนิดหน่อยครับผม
อ๋อแล้วเสพเสพยาบ้างไหมครับ
จะมีนะครับยาอียาบ้ายามาล่อทุกอย่างครับ
โอ้ โอ้โห แล้วก็บอกว่าธุรกิจไอ้เศรษฐกิจไม่ดีได้ทุกอย่างเหมือนกันนะครับครับครับพี่พี่พี่มาคุยกับผมใกล้ๆนะพี่จะไปไหน ครับเป็นไงครับตอนนี้อาการเป็นไงบ้างครับ เหนื่อยเหนื่อยนะครับเราเราต้องการ
ตังซื้อยา
เราต้องการที่จะไป หาหมอหรืออะไรไหมครับ
ก็เคยไปนะครับแต่มันไม่หาย
อ๋อไม่หายนะครับเราต้องต้องช่วยแล้วตอนนี้เราพวกเราต้องช่วยกันบำบัดแล้วงั้นเดี๋ยวพี่จะพูดถึงไปกันดีๆไม่ได้ผมต้องขอแจ้งให้หน่วยงานราชการมาช่วยผมเนาะ
ผมไม่ไปครับ
เอาไม่ไปนะครับงั้นเดี๋ยวผมโทรศัพท์แป๊บหนึ่งครับสวัสดีครับท่านเจ้าหน้าที่พอดีผมท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดเนาะพอดีว่า มีเรื่องในหมู่บ้านนะครับก็ มีคนคุ้มคลั่งนะครับก็อยากจะได้การช่วยเหลือจากรัฐบาลบ้างอะไรบ้างแล้วก็เสพยาตอนนี้เมามากเลยนะครับขอกำลังเสริมนิดนึงนะครับที่หมู่แปดบ้านหนองคำนะครับขอ ประสานนิดนึงนะครับแล้วก็นะครับ เดี๋ยวผมประสานทางคุณหมออีกนะครับเผื่อจะมีเหตุการณ์รุนแรงนะครับท่านคุณหมอครับพอดีผมประสานจากท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดนะครับบ้านหนองคำมาพอดีระงับเหตุนะครับผู้คลั่งยาบ้านะครับก็
ไม่ไปครับอย่า
ขอความร่วมมือหน่อยครับท่านคุณหมอครับ
ไม่ครับไม่อย่า
ครับเรียบร้อยครับเฮ้ยงานนี้เหมือนเขาดึงอาวุธเข้าไปคล้องเลยเนี่ย เพราะว่าท่านทำไมท่านเหนื่อยดูแล้วน่าจะคันน่าดู นะครับก็ จบภารกิจไปนะครับเบื้องต้นของตำบลเนินสว่างนะครับทีมชายอีกสักครู่จะพบกับทีมหญิงนะครับเพื่อกำชับเวลานะครับเพื่อกำชับเวลา นะครับเชิญ ฝ่ายหญิงนะครับผู้หญิงนะครับของตำบลเนินสว่าง นะครับ พอครับขออนุญาตพากย์ต่อเลยนะพอดีผู้หญิงเขาบอกว่าเขาร้องเพลงได้อย่างเดียว